ถึงไหนครับ สวนเลย
สัตว์
ฟาร์มและโชคชัย
ใช่
นะ เดินเที่ยวกันโตกลัวไหม
กินไม่หมดเลย กินไม่หมดเลย
ผมไม่กินแล้วหนีโต้แล้ว
ไม่
ไปตัวอื่นเหรอ
มาแล้วนี่
มาแล้วมาตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว ให้กินแล้ว
กิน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 
เดี๋ยวโดนจับมาแล้วเดี๋ยวมันกัด
ยื่นดิยื่นให้เขา เขาไม่กินนะ อ้าว อ้าว ไม่เขาไม่กินน่ะ
กินตรงนี้
กินตรงนี้แทน
ก็มานี่แล้ว
มองมามอง
มองที่ไหนเล่าแพะ โตมานี่แล้ว
ยื่นให้เขา มาเที่ยวฟาร์มดูแกะดูงัวฮะ
แม่นั่งไปได้ด้วยปะ
กัน ไม่มีที่นั่งเลย
โอ้แล้วโต้จะไปคนเดียวเหรอ
ใช
ไป่ไหนอะ
ไปเห็นมาที่รถอาลี
ไปถ่ายนาใคร
อะไรร่อมไง
ถ่ายนายายล่อมโอเค วุ่นวุ่นวุ่นเลยเสียงรถยังไงเสียงรถไถยังไงนะ
โอ้แรงจัง ไป
ขี่ไปขี่รถดูวัวกัน
น้อง
มอ
โม ลงวัวแล้วไงนะ
มอง
มอ มอ มอเรียกดิเรียกดิ
มา
มานี่หน่อย
มันยังไง
ออโต้จะดู
ป๊าป๊าด้วย
ระวังรั้วไฟฟ้านะครับ
กะจะถ่ายป้ายนี้ซะหน่อย
สวัสดี ถ่ายกับป้ายรั้วไฟฟ้านะ
ไปใช่ฟาร์มโชคชัยแต่ดูดิมีรถไฟฟ้ามา
<laughs> ใช่ มันอยู่ข้างในอ่ะเนาะ
ฮัลโหลนาย
กินแครอทไหมครับ
กระต่ายกินขนมนะครับ กระต่ายกินขนมนะครับ
แล้วโต้เอาไปให้ทีละอัน ให้ทีละอันนะ
รออยู่อยากแกล้งเขาสิ
เขามารอกินอย่าแกล้งเขา
ไม่ได้ไม่ได้
แม่นิ้วหยา อ่ะต้องให้
ยังไม่ได้นะ อ้วน
จะให้ตัวนี้เขาจะให้ตัวนี้
อ่ะยื่น
ปล่อยมือ อ้าว
กินเนี่ยแหละ
เขาไม่เห็น
โต้ไม่โยนสิลูกไม่เห็น
กินเยอะๆนะ
ออโต้อันนี้ไป
ที่รถ
รู้แล้วลูก
ที่รถที่รถ
นี่ใส่ในถังนี้ลูก ที่เขามีที่เก็บใส่ไปเลยที่เก็บ ต้องมาให้ตัวนี้มั่งเร็ว
เลี้ยวแขนไกลๆหน่อย
อุ้ย
นี่ตรงนี้กิน
นี่กันนะ หมดแล้ว แล้ว
เร็วลูกไปให้ป้อนนมวัว กินไม่ได้นะ ไม่ใช่ขวดนมโต้นะ
ใส่นมวัว
อุ้ยเอ้าเปิดเลย วัวอยู่นู่น โชว์คาวบอยลูกขี่ม้า แจ็คเป็นอะไร
เจ๊เป็นคาวบอย
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของคาวบอยได้ณ บัดนี้ค่ะ
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
เห็นจิ๋วแบบนี้แต่แจ๋วนะ เดี๋ยวมาฟังพลังเสียงหน่อย ถ้าพร้อม เริ่มค่ะ
แซ่เป็นไงแซ่ดังเพี้ยไหม
เบี้ย